ต่อกันที่ครอบครัวนี้บ้างดีกว่าพาไปดูคุณแพท
อืม
ณปภา ไม่ใช่อะไรน่ารักจริงๆ ขยันทำงานด้วยทั้งงานในโซเชียล งานในทีวีเธอทำหมดนะคะ แล้วก็เฮียเรซซิ่งเนี่ยสงสัยคงติดความขยันทำงานของคุณแม่มาแน่ๆเลย จะพาไปดูความน่ารักค่ะ แล้วก็ที่สำคัญงานพวกรีวิวต่างๆเนี่ยแพทจะมาเป็นแพ็คคู่กับลูกชายบางทีก็พาเพื่อนๆหลานๆในบ้านนั่นแหละมาจอยด้วยกันมาสนุกด้วยกันนะคะ
ค่ะ
และเราก็จะมักเห็นลีลาของเฮียเรสเนี่ยในแต่ละครั้งว่าร่วมรีวิวกับแม่
อาโวคาโด
มาตอนนี้บอกเลยว่าพัฒนา up skill ขึ้นไปแล้วนะคะ การพูดการจาการรับมุกเนี่ยเขาบอกเลยว่าโบ๊ะบะนะคะ ตบคำกับคุณแม่แพทเนี่ยได้ดีไม่น้อยเลย นอกจากนี้ยังมีลีลาการ dance ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา บี เค เค เอ็น ซี เอ ค่ะ
โอ้โห หน้านิ่งๆ
น่าร
แต่บัอกเลยว่าท่าเป๊ะนะคะ
ก
และที่สำคัญมีการตบมุกกันโบ๊ะบะด้วยนะ
อืม
รวมถึงลีลา acting ต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว มังแคะ มังคี มังขุย มังคุด ถูกแล้ว รีวิวรีวิวสิคุณขานี่ อันนี้เป็นยังไง นี่ไง
อร่อย
อร่อยคุณ มันยัมมี่มากๆ
นี่ไงเด็กเขาบอกไม่โกหกนะจ๊ะ
อื ม ค่ะ
อร่อยก็อร่อยไปเลยแบบนี้ลีลาการ โอ้โห การกิน
รีวิว
ใช่
ไม่ธรรมดานะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ อะเฮ อะฮ่อ เออ พี่แจ๊กกะลีนก็ทำได้นะจ๊ะ
อย่าดีกว่าแจ๊กกะลีนอะถ้าแจ๊กกะลีนเล่นต้องประมาณเออเตรียมมุกประมาณสักสามวันก่อน
อืม เมา
อืม
บ่เป็นหยังดอกเงี้ยเหรอ?
<laughs>